สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเสียงน้ำลิ้น Channel เนาะค่ะเนาะกับอาจารย์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้เนาะค่ะ แล้วก็สิพาน้องแต้วแววกลับบ้านจ้ะ กับน้องงัวของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก่อนกลับบ้านเนาะค่ะก็ลงน้ำห้วยก่อนเนาะค่ะเนาะนี่น้องแต้วแววเพิ่นก็อยากกลับแล้วเนาะค่ะแต่แม่เพิ่นก็อยากนอนต้มเนาะค่ะเนาะก็เอื่อยเพิ่น ยังแต้วแววอีหนูอยากกลับบ้านบ่เบิ่ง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 สิไปใส่สิไปใส่น่ะสิไปใส่หาแม่ก่อนแม่เพิ่นนอนน้ำอยู่เพิ่นเนาะแต้วแววก็อยากกลับ สิพาไปใส่เดี๋ยวก่อนถาเขาก่อนเขานอนต้มก่อน หืม ฟ้าวแห้งว่ากลับขอกนี่ ไปนอนต้มก่อนปะ แต่แววเพิ่นบ่ค่อยมักนอนต้มเนาะค่ะเนาะเพิ่นนอนน้ำห้วยขึ้นมาแล้วโตยังเปียกอยู่เนาะค่ะ แม่เพิ่นก็ยังอยากนอนต้มอยู่เนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นก็เอื้อยเพิ่น นี่ค่ะ นอนขี้ต้มอยู่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านเนาะค่ะ แต้วแววคอยว่ากลับบ้านนี่จวดแห้งเนาะค่ะอยากกลับแล้วค่ะ เอื้อยเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้ม เอื้อยกับแม่เพิ่นมักนอนเพราะมันเย็นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแต้วแววนี่แต่มัน เพิ่นสิมักนอนน้ำน้ำมักมุดน้ำเนาะค่ะเนาะ มักไผมักมันเนาะจ้ะ ค่ะ แม่เพิ่นกับ เอื้อยเพิ่นยังนอนสบายอารมณ์อยู่ค่ะ แต้วแววก็สิลักกลับบ้านก่อนบ่แต้วแววหึ กลับบ้านก่อนบ่ได้ต้องทาก่อนถาแม่ก่อนนี่ค่ะ ดื้อเนาะค่ะแต้วแววของเรา นี่ค่ะ อยู่บ่เป็นดูดู สิหมุนมาแล้ว โอ้ยขี้ลายใส่เอ่ยเพิ่น คือได้ขี้ต้มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอากลับบ้านขึ้นรถบ่แต้วแววสิขึ้นรถบ่ หืกลับบ้านแล้ว หนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเบิ่ง นี่ค่ะ ขี้ดื้อใหญ่ นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย ต้นไม้อยู่บนใดก็สิพังเบิดแต่แววเพิ่นมัก เพิ่นก็เล่นกับต้นไม้เนาะค่ะ มักถูต้นไม้ ค่ะ นี่ก็น้องงัวของเฮากะนี่ค่ะ ไปแล้วกลับบ้านเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกลับขอกพูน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  อยากกลับบ้านนะเขาบ่ท้าแม่ละค่ะ ไปละเนาะ แต้วแหวว ดู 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 สิไปกับน้องงัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ่ท้าฮอดแม่ เอ้า ค่ะ เดี๋ยวป้าตันก็สิเอางัวเนาะค่ะเนาะ สิไล่ต้อนน้องงัว ลุงบัตรให้เพิ่นพาแต้วแหววเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ตามมาทีหลัง เพราะน้องงัวย่างเร็วกว่า เดี๋ยวลุงบัตรตามมาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ำแล้วก็ยังแดดแฮงอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไป ลุงบัตรเพิ่นไปถ่าข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ย มีแต่ขี้ตมเลย ค่ะ เพิ่นมักตมนะคะเนาะ แม่ก็เอ่ยเพิ่นมักตม ไปแล้ว แต่แหววเห็นน้องงัวไปอยู่บ่เป็น ต้องตามน้องงัวมา แม่เพิ่นกะแล่นำก้นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ กะค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแดดยังแฮงอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ต้องไปตัดหญ้าก็ต่อเนาะค่ะเนาะ ไว้เพิ่นกินตอนเช้าเนาะจ้ะ น้องหมาของเฮาคือกันเนาะค่ะเนาะ กำลังเตรียมตัวกลับคือกัน ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปฮอดคอกของเฮาเนาะค่ะ ก็เย็นมากแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังคงมีแดดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ยังฮ้อนอยู่ค่ะ แดดยามแลงนี่ฮ้อน ฮ้อนคือแดดก็ฮ้อนคือตอนกลางวันเลยเนาะค่ะเนาะ ไป ไปหน่อย เร็วเร็ว พาลูกไปเร็ว แจ๋วไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหว่านใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ การงอกการออกก็สิบ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะฝนบ่ตกให้จักเทื่อ นี่ค่ะ ตกก็พอแต่บ่พอให้ดินเปียกเนาะค่ะเนาะ ไปไปไป เรามาเจอต้นหยังเนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ เอิ้นลูกหยังเนาะนี่ ต้นกระดูกบ่ นี่ค่ะ ภาษากลางเขาเอิ้นหยังก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไป มันมีหน่วยเนาะค่ะ หน่วยน่ากินเนาะค่ะ เวลาสุกก็เป็นสีเหลืองๆ เนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นหยังเนาะ พญาเสือโคร่งบ่สิ จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ ข้างทาง ก็สิมี ต้นไม้มี ต้นไม้สมุนไพรหลายๆอย่างเนาะข้างทางต้นไม้แตะโบราณเนาะค่ะเนาะ ค่ะยังอยู่เนาะค่ะเนาะปกติสิหาเจอยากค่ะต้นนี้เขาเอิ้นต้น สบู่ดำหรือว่าบ้านเฮาเขาเอิ้นบักเหย้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังขึ้นอยู่ข้างทางยังคงมีอยู่นะคะเนาะส่วนมากก็สิบ่พอแล้วเนาะค่ะเนาะ หายากกว่าเนาะค่ะ ไปเร็วไปเร็ว มื้อนี้ยังบ่ทันมีวี่แววฝนอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็แดดคือเก่าล่ะค่ะ เมื่อคืนก็ตกเล็กน้อยเนาะค่ะบ่ค่อยสิได้ เปียกได้หยังหรอกค่ะ นี่ค่ะ ยังเว้นมากก็ว่าฮ้อนเนาะค่ะเนาะ แดดก็แห้งเนาะค่ะ เขาก็ใกล้ใต้เนาะค่ะเนาะค่ะมีใต้แล้วเป็นบางส่วนเนาะจ้ะเพราะมีแดดแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นหว่านใหม่นี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นหว่านใหม่ หว่านถึกแรงคือของเฮานี่เนาะค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นสภาพนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ เขาก็ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ก็ล้อมก็แหลมเนาะค่ะเนาะเฮ็ดยากเนาะค่ะ ค่ะปีนี้ของเฮา เฮ็ดนาก็ลำบากเนาะจ้ะ น้องหมาเฮาก็ ซอยตอนน้องควายเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แล่นกันเนาะค่ะ เจ้าไมโลเจ้ากาแฟ เจ้าโอเลี้ยงค่ะ เจ้าเฉาก๊วยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นสีลมๆเหมือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะจากสิมีฝนบ่เนาะมื้อนี้ ไปแต่แววไป ค่ะ นี่เขาตัวนี้เพิ่นหว่านถืกฝนพอดีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะก่อนเพิ่นสิขึ้นเนาะค่ะเนาะ หว่านเอา ได้ถือน้ำฝนไหลลงเนาะจ้ะเพิ่นก็ขึ้นดีแน่ ค่ะเพิ่นก็เลย ยัง ดูดีกว่าเขาที่เฮาหว่านทีหลังค่ะเนาะเพิ่นหว่านก่อน เป็นช่วงๆเนาะค่ะฝน ตก 2-3 มื้อก็เป็น อาทิตย์เป็นครึ่งเดือนเนาะค่ะจะสิพออีกเทื่อนึง นี่ค่ะ เพิ่นโชคดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหว่าน ถืกฝนพอดีเนาะค่ะเนาะเขาเพิ่นเลยออก งามเนาะค่ะ ไปหน่อยไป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  เร็วเร็ว ค่ะ น้องงัวเลย ย่างเร็วแฮงเนาะค่ะเนาะ ไปไกลแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ลุงบัตรกะไปลัดน้องงัวก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลุงบัตรเราขี่ เพิ่นขี่รถเนาะค่ะ ต้องสิเร็วได้เนาะค่ะเนาะ เอา ค่ะ ป้าต้อยก็สิย่างไล่น้องควายก็สิช้าแน่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แม่แต๋วแหววเมื่อยบ่ มื้อนี้แดดฮ้อน ย่างไกลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ น้องหมาของเฮาแล่นไปก่อนแล้วเนาะค่ะ ไปไป แต่ฮอดคอกเฮาแล้วล่ะ ไปแต๋วแหวว เร็วเร็วเร็ว ไปไปไป ไปแจ๋วไป เร็ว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  แต๋วแหวว มัวกินอยู่หั่นล่ะ ไปนี่จากแล้วเด้อ ไปนี่จากแล้วเด้อ ไปหน่อยไป น้องงัวก็ฮอดคอกไปที่เรียบร้อยแล้วป้านี่เนาะค่ะเนาะ เร็วแฮงน้องงัวของเฮาเนาะค่ะ ไปแต๋วแหววไป มัวแต่เล่นอยู่หั่นล่ะ แต๋วแหววนี่ ไปหน่อยปะ อย่าแวะ อย่าแวะ ไปไป ค่ะ ฮอดคอกของเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปไป เร็วเร็วเร็ว ค่ะ ค่ะ ก็ฮอดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ไปแต๋วแหวว เลี้ยว เลี้ยวเลย เลี้ยวเลย ค่ะ ค่ะ ฮอดคอกของเฮาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ น้องงัวของเฮา ค่ะ ก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก็จบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ ให้ช่องของเฮาค่ะ เกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า